ฮัลโหล สวัสดีนะคะ กลับมาเจอกับจอยอีกแล้วช่อง Joy Ca นะคะ คลิปนี้จะเป็นการรีวิวเสื้อผ้านะคะที่จอยไปคุ้ยไปตะลุยหามาจากร้านมือสองด้วยกันทั้งหมด 4 ร้านด้วยกันนะคะ แต่ว่าทริปคราวนี้ที่จอยไปไม่ค่อยได้เจอสินค้าแบรนด์เนมดีเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าจอยพยายามเลือกสินค้าที่เป็นของใหม่พร้อมป้ายราคาแล้วก็เป็นแบรนด์ที่จอยคิดว่าจอยน่าจะสามารถขายได้นะคะ เอากลับมาขายในร้านของจอยนะคะ ถ้าใครเพิ่งเข้ามาใหม่อาจจะยังไม่รู้ว่าจอยเป็นใครนะคะทำไมถึงมารีวิวเสื้อผ้านะคะ จอยอยู่ที่อเมริกาเป็นแม่ค้าออนไลน์ขายใน eBay Poshmark แล้วก็มีเว็บไซต์นะคะ ขายเสื้อผ้าในอเมริกาของจอยด้วยนะคะ ถ้าใครชอบสนใจยังไง คลิกด้านใต้ description นะคะ จะมีรายละเอียดทั้งหมดนะคะ ใครชอบสนใจอยากจะอุดหนุนสินค้าร้านจอยก็คลิกเข้าไปดูแล้วกัน โอเค เรามาเริ่มคลิปกันเลยดีกว่าว่าจอยมีสินค้าอะไรบ้างนะคะ ที่ไปเลือกมา โอเค มาเริ่มกัน ตัวแรกนะคะ เป็นกางเกง ตอนแรกก็ไม่รู้จักไม่มั่นใจจะเอามาดีไหม แต่ว่ามันมีความเก๋ค่ะกางเกงเห็นไหมคือทรงเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นทรงสกูบ้านะคะ อันนี้คือกางเกงเลกกิ้งนั่นเอง แบรนด์จอยก็ไม่รู้จักนะคะ แค่เจอป้ายก็งงเลยค่ะ ไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรนะคะ รู้แต่ว่าเป็นของใหม่มาจาก Nordstrom Rack นั่นเองนะคะ จอยก็เลยพลิกไปดูด้านใน ด้านในเขามีชื่อบอก นี่ค่ะ ชื่อ Lime and Wine นี่ค่ะ ป้ายชื่อเขาจอยก็เลยลอง search หาใน eBay ว่าเขาขายกันประมาณเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้ถ้าซื้อใน Nordstrom Rack ราคาอยู่ที่ 89 เหรียญนะคะ แล้วมีร้านขายใน eBay เขาขายอยู่ 50 เหรียญ แต่จอยตั้งขายอยู่ที่ 40 เหรียญนะคะ ใน eBay ด้านหน้าด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ก็คือถ้าบางรัฐเนี่ยยังอากาศหนาวอยู่บางคนก็อาจจะชอบใส่เลกกิ้งแบบนี้เพราะว่าด้านในอะค่ะเป็นผ้าเนื้อหนานะไม่ต้องใส่อะไรเลยก็ใส่กางเกงยีนตัวเดียวอุ่นเลย นั่นเองนะคะ แบรนด์นี้ก็เป็นแบรนด์ใหม่สำหรับจอยเลยก็เดี๋ยวมาลองดูกันว่าจอยจะขายได้เมื่อไหร่นะซื้อมา6เหรียญ49ค่ะ ขาย 40 เหรียญนะคะ ต่อมา ดีใจมากได้ตัวนี้เป็นกางเกง Madewell ค่ะ ให้ดูป้ายด้านหลังจะเป็นป้ายหนัง นี่ค่ะ ป้ายหนังแบบนี้กางเกงทรงนี้นะคะ เป็นทรง crop นะคะแล้วก็เป็นทรงกางเกงทรงขาบานทรง crop นั่นเองไซส์ดีด้วยไซส์ 29 จอยซื้อมา7เหรียญ49 ตั้งขายอยู่ที่ 40 เหรียญนะคะ ตัวนี้ นานๆจะเจอกางเกง Madewell ทั้งทีไม่ค่อยได้เจอค่ะนะต่อมาแบรนด์นี้ ให้ดูชื่อ จอยเคยเห็นใน Marshalls แล้วก็ TJ Maxx นะคะ แต่ว่าจอยไม่เคยซื้อแล้วก็ใน Goodwill จอยก็ไม่เคยซื้อเลย ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ที่จอยเลือกมาเพราะว่าไซส์ใหญ่ไซส์ 1X plus size นะคะ ก็ไซส์เกิน 48 นิ้วขึ้นไปนะคะ plus size จอยชอบลวดลาย คือพอช่วง Spring Summer เนี่ย จอยจะขายแนวโบโฮ ขายได้เรื่อยๆเลย ขายดีแล้วจอยมองว่าเป็นลายโบโฮนะคะ จอยก็เลยเลือกซื้อมานั่นเอง ตรงนี้แบบว่าเอาขึ้นได้ นี่ค่ะ คือเขามีลูกเล่นสวยดีแล้วจอยชอบลวดลายนะคะลวดลายเป็นโทนสีน้ำตาลอย่างเงี้ยจอยว่าสวยดี ให้ดูลายด้านหลังเขาทำแบบนี้นะคะ ซื้อมา4เหรียญ99นะคะ จอยตั้งขายอยู่ที่ 18 เหรียญเนาะไม่ได้ตั้งขายแพงค่ะ อย่างที่จอยเคยบอกว่าช่วงนี้เสื้อผ้ามือสองจอยไม่ตั้งขายแพงเนาะ เอาแบบซื้อง่ายขายง่าย อันนี้นะคะ Diane von Furstenberg เรียกย่อๆว่า DVF นะคะ ส่วนมากแบรนด์นี้เสื้อผ้าที่จอยได้มาจะเป็นผ้า silk หรือผ้าไหมซะส่วนใหญ่นะคราวก่อนที่จอยเคยบอกว่าถ้าเสื้อผ้าเนี่ยหาเป็นสไตล์ทรงผูกอะสำหรับจอยจอยจะขายดีแล้วส่วนมากขายหมดเหมือนตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็เป็นผูกเห็นไหมคะ จะเป็นผูกคอข้างหน้า บางรุ่นก็อาจจะเป็นผูกคอข้างๆ บางรุ่นก็อาจจะมี ruffle ระบายด้านหน้าสไตล์แบบนี้สำหรับจอยจอยขายได้เรื่อยๆนะคะ แล้วแบรนด์ดีด้วยเป็นทรงที่จอยคิดว่าจอยน่าจะขายได้จอยก็เลยเลือกหยิบมาด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ซื้อมา4เหรียญ99จอยจะขาย 25 เหรียญนะคะ รุ่นนี้ที่จอยสามารถตั้งราคาได้แพงขึ้นเพราะว่าแบรนด์นะ เพราะว่าแบรนด์นั่นเองแบรนด์เป็นจุดที่จะทำให้เราเนี่ยขายได้กำไรเยอะหรือน้อยขึ้นอยู่กับแบรนด์ถึงพยายามต้องเรียนรู้แบรนด์เยอะๆนะคะ เวลาที่เราออกไปหาซื้อสินค้าเอากลับมาขายเราจะได้ทำกำไรได้เยอะๆนั่นเอง นี่ตัวนี้เป็นตัวที่ 3สำหรับเดือนนี้ที่จอยหาได้แบบเดียวกันเป๊ะๆเด๊ะๆเลย แต่ว่าต่างไซส์ สัปดาห์นี้จอยได้ไซส์ S มานะคะ S Lucky Brand นะคะ ชอบขายได้ขายง่ายนะคะ ตรงนี้เป็นสไตล์โบโฮคือเป็นงานปักหมดเลย ให้ดูด้านหลัง ด้านหลังก็เป็นปัก ซื้อมา4เหรียญ99นะคะ จอยก็จะขายอยู่ 18 เหรียญประมาณนี้นะคะ ต่อมา แบรนด์นี้ Alfred Dunner อันนี้เป็นแบรนด์เสื้อผ้าของผู้ใหญ่นะคะ ปกติแล้วจอยไม่หยิบแบรนด์นี้มานะ แต่ชอบลายอ่ะ ชอบลายมากแล้วโทนสีม่วงนะคะ ลายเนี่ยเป็นลายโบโฮลูกน้ำแล้วเป็นโทนสีม่วง จอยก็เลยเลือกหยิบมาแล้วตัวเนี้ยจอยได้มาแค่2เหรียญ50 เซนต์นะคะ เพราะว่าวันที่จอยไปเลือกเนี่ยเขาเฉพาะป้ายสีเขามีลดราคา 50%ปกติเขาขายประมาณ 5 เหรียญใช่ไหมคะจอยซื้อมาได้2เหรียญ50 เซนต์ก็จะขายอยู่ที่ 18 เหรียญนั่นเอง แล้วไซส์ก็เป็นไซส์ 18 ไซส์ 18 ก็เทียบเท่ากับ plus size นะคะ แต่ว่าไซส์ 18 เขาจะเรียกว่าไซส์เลกูล่านั่นเอง แต่ถ้าความใหญ่อะไรก็เทียบเท่ากับ plus size เลยสำหรับสาวอวบนั่นเองนะ จอยหวังว่าตัวนี้จะขายได้เร็วนะคะ เพราะว่าโทนสีจอยว่าโทนสีแล้วลายน่าจะขายได้เร็ว ต่อมาเป็นตัวนี้ คลิปนี้ไปจอยพยายามมากพยายามหาแบบว่าลายที่เป็นแบบลวดลายภาพสีเขียว แล้วเป็นลายโบโฮนะคะ ลายลูกน้ำพยายามหานะได้มาตัวเดียวก็คือตัวนี้ Talbots อันนี้ค่ะ ให้ดูลาย ถ้าใครไปเจอนะ โทนสีเนื้อผ้าแนวแนวแบบนี้นะคะ ให้ซื้อมาขายบอกเลยขายเร็วมากนะคะ จอยมีสไตล์แบบนี้2ตัวที่ซื้อมาขายหมดไปแล้ว โพสต์ลงไปแป๊บเดียวก็ขายหมดเลยนะคะ อันนี้ซื้อมา4เหรียญ99จอยจะขายอยู่ที่ 18 เหรียญ นี่ แนะนำนะ โทนสีลายประมาณนี้ใครเจอให้หยิบมา ต่อมา ปกติจอยบอกว่าจอยไม่ขายเสื้อผ้าผู้ชาย แต่ตัวนี้จอยอดใจไม่ได้ อดใจไม่ได้ดูโทนสี สีเป็นโทนสีพาสเทล แต่นี้เป็นของผู้ชายนะคะ Vineyard Vines นี่ค่ะ เป็นผ้า cotton นะคะ เป็นโทนสีพาสเทล สีชมพู สีฟ้า สังเกตเขาจะมีลายโลโก้ ลายโลโก้เป็นปลาวาฬนั่นเอง อันนี้นะคะ ซื้อมา4เหรียญ99 ขาย 20 เหรียญค่ะ จริงๆ จอยเจอแบรนด์นี้เยอะนะ แต่ว่าเป็นโทนสีพื้น แล้วเป็นของผู้ชายก็เลยเลี่ยงที่ไม่หยิบนะคะ แต่ว่าตัวนี้ห้ามใจไม่ได้จริงๆ ชอบโทนสี ต่อมาเป็นตัวนี้ค่ะ อันนี้เป็นเสื้อของผู้หญิง Lauren Ralph Lauren นะคะ นี่ ที่สำคัญของใหม่พร้อมป้ายค่ะ ป้ายราคา 75 เหรียญคูณ 30 บาทเข้าไปก็ตัวละ 2,000 กว่าบาท แต่จอยซื้อมาในราคา4เหรียญ99 นะคะ ตัวนี้จอยตั้งขายอยู่ที่ 28 เหรียญค่ะ ของใหม่พร้อมป้ายราคา อันนี้ก็เป็นโทนสีเขียวนะ แต่ว่าเป็นลายริ้วลายทางนั่นเอง ต่อมา อันนี้ก็เป็นของใหม่ อันนี้คือไซส์ใหญ่เลยแบบว่าไซส์ใหญ่เลยสำหรับสาวอวบนะคะ นี่ แลนไบรอัน ถ้าจอยอ่านไม่ผิดนะ นี่ค่ะ แบรนด์ เป็นแบบนี้เป็นของใหม่พร้อมป้ายราคา ป้ายอยู่ที่ 59 เหรียญจอยซื้อมา4เหรียญ99 นะคะ ก็จะขายอยู่ที่ 25 เหรียญ ที่เลือกมาเพราะว่าไซส์ใหญ่ ของใหม่พร้อมป้ายราคาก็เลยเลือกที่จะหยิบมานั่นเองนะคะ อันนี้เป็นแบบนี้ ต่อมา มาต่อกัน ของใหม่อีกแล้ว อันนี้ก็ของใหม่พร้อมป้ายราคานะคะ DR2 อันนี้ป้ายบริจาคมาจาก Marshalls นะคะ อันนี้เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ก็คือผ้าชีฟองนั่นเอง เลือกมาเพราะว่าไซส์ใหญ่นะคะ แล้วโทนสีก็เป็นโทนสีส้มด้วยนะคะจอยว่าน่าจะขายได้นะคะ แล้วเป็นไซส์ใหญ่ไซส์ L นี่ ซื้อมา4เหรียญ99 ขาย 20 ขาย 20 นะคะ ต่อมา อันนี้ก็เป็นโทนสีส้มเหมือนกัน ของใหม่อีกแล้วนี่ ของใหม่พร้อมป้ายราคา ป้ายราคา 79 เหรียญ แบรนด์ Talbot ช่วงนี้เจอ Talbot บ่อย แล้วเจอลายสวยก็เลยเลือกที่จะหยิบมาขายนะคะ เป็นสไตล์โบโฮ แล้วแขนเนี่ยสามารถ พับเบิ้ลขึ้นได้นะคะ มีกระดุมติดตรงนี้ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นเสื้อเชิ้ต พักนี้จอยได้สไตล์เสื้อเชิ้ตมาบ่อยนะ คือเจอลายสวยก็เลยเลือกที่จะหยิบมาตัวนี้ได้มา4เหรียญ99 ขาย 28 เหรียญ ต่อมา อันนี้ LL Bean ผ้าลินิน ปกติแล้วจอยไม่หยิบ LL Bean มาขายนะคะ เพราะว่าเป็นเสื้อผ้าแบบว่าของคนตัวใหญ่ ไม่ใช่เป็นเสื้อผ้าของผู้ใหญ่หน่อยนะคะ แล้วทรงมันก็ดูจะโตๆหน่อยเนาะตามอายุนะ แต่ว่าอย่างที่จอยบอกว่าช่วงนี้จอยขายผ้าลินินดีนะคะ แล้วแบรนด์นี้จอยคิดว่าน่าจะขายได้ จอยก็เลือกที่จะหยิบมาแล้วเป็นผ้าลินิน 100% แล้วไซส์ก็เป็น 2X ด้วยนะคะ ลายก็เป็นสีพาสเทล ลายริ้วพาสเทลนะคะ ได้มา4เหรียญ99 จอยขายอยู่ที่ 20 เหรียญนะคะ จอยลอง search ดูร้านอื่นนะขายกัน 25 29 15 20 ประมาณนี้ แต่จอยเลือกขายกลางๆ ก็เลยตั้งไว้ที่ 20 เหรียญนั่นเอง ก็เดี๋ยวมาดูแล้วกันว่าเมื่อไหร่จะขายได้เนาะ ต่อมา อันนี้ค่ะ ผ้าลินินเหมือนกัน LL Bean เหมือนกัน ไซส์ 2X นะคะ นี่ให้ดู คอสามารถปิดเป็นคอแบบนี้ได้ หรือจะปลดลงก็ได้ ปลดลงมันก็จะเปิดออกเนาะ ตัวนี้ขายแล้วค่ะ เพิ่งโพสต์ไปเมื่อวานวันนี้ขายได้แล้วนะคะ ก็ตั้งราคาไว้ที่ 20 ซื้อมา4เหรียญ99 ลูกค้าต่อเหลือ 17 เหรียญโพสต์ปุ๊บขายปั๊บนั่นเอง นี่ตัวนี้ก็เลยจะเป็นไอเดียของจอยถ้าคราวหน้าจอยไปเจอ LL Bean เป็นผ้าลีนินอีกนะคะ แล้วเป็นไซส์ใหญ่จอยก็เลือกที่จะหยิบเอามาขายในร้านของจอยถ้าใครเจอนะคะ ก็เลือกหยิบเอามาขายแล้วกันนะคะ ต่อมา เชิ้ตอีกแล้ว แต่อันนี้เป็นสีส้มแขนยาวนะคะ Lord and Taylor คราวก่อนจอยขายไปได้แต่ว่าเป็นสีขาวของใหม่พร้อมป้ายราคานะคะ แล้วตัวเนี้ยเป็นมือสอง แต่ว่าเป็นผ้าลีนินนะคะจอยก็เลยเลือกที่จะหยิบมา ถึงแม้ว่าไซส์จะไม่ใช่ไซส์ใหญ่เป็นไซส์ M อยู่ประมาณกลางๆนะคะ แต่ว่าด้วยที่เป็นผ้าลีนิน 100% นะคะ บวกด้วยกับโทนสีนะ จอยก็เลยคิดว่าขอให้ขายได้เร็วๆแล้วกันตัวนี้อะทั้งหน้าทั้งหลังเป็นสีพื้นนะคะ ต่อมายังไม่หมดค่ะ อันนี้ ให้ดูแบรนด์ อันนี้เป็นแบรนด์ boutique brand นะคะ แต่ว่าสามารถหาซื้อได้ในร้าน Nordstrom Rack TJ Maxx แล้วก็ Marshalls นั่นเองนะคะ อันนี้ของใหม่ มีป้ายห้อยมาแต่ไม่ได้บอกราคานะคะ นี่ซื้อมา4เหรียญ99 ค่ะ จอยตั้งใจจะขายอยู่ที่ประมาณ 20-25 เหรียญนะคะ เป็นสินค้าใหม่แบบนี้ รู้สึกแบรนด์นี้จะเป็นครั้งแรกนะคะ ที่จอยหยิบมาเนาะที่หยิบมาเพราะว่าเป็นของใหม่เนาะต่อมาของใหม่อีกแล้ว Loft ค่ะ เป็นแบรนด์ The Mall ปกตินะคะ ไซส์เป็นไซส์ S ไซส์เล็กนะ แต่ว่าเป็นของใหม่จอยก็เลยหยิบมาอย่างที่บอกว่าจอยไปทริปเนี้ยไม่ค่อยได้เจอแบรนด์เนมเท่าไหร่นะคะ ส่วนมากเจอแต่เป็นแบรนด์ The Mall จอยก็เลยต้องพยายามเลือกเสื้อผ้าที่คิดว่าโอเค ของใหม่ก็ยังดีก็ยังน่าจะขายได้ง่ายกว่านะ ก็เลยเลือกหยิบมา อันนี้เป็นสีดำนะคะ ถ้าสังเกตเนี่ยจะเป็นผ้าลายริ้วนะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยผ้าลายลูกไม้เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ ซื้อมา4เหรียญ99 นะคะจอจะขายที่ 23 เหรียญ ต่อมา ของใหม่อีกแล้วบอกแล้วทริปนี้พยายามเลือกให้เป็นของใหม่เยอะๆ นี่ค่ะ Abercrombie นี่พร้อมป้ายนะคะ 59 เหรียญ เป็น bodysuit แขนยาว ลายเนี่ยคล้ายๆลาย leopard นะคะ แต่ว่าโทนสีเนี่ยมันจะออกสีแบบ ฟ้าฟ้าเทาๆนะคะ ออกแต่จอเรียกสีเทานะคะ ตัวนี้ก็ซื้อมา4เหรียญ99 ขายอยู่ที่ 23 เหรียญตัวนี้ ใกล้แล้วค่ะ ใกล้จะหมดแล้ว อันนี้ ของใหม่นี่ ป้ายอยู่นี่ J.Jill ค่ะ ของใหม่ไซส์ S เหมือนกัน อันนี้เหมือนเป็นเสื้อแจ็คเก็ตนะคะ ด้านหน้าเป็น full zip full zip ก็คือนี่เลย ปลดออกมาจะใส่เป็นเปิดเป็น open cardigan ก็ได้นะคะ แล้วก็หรือจะรูดขึ้นก็ใส่เป็นปิดไปนะ ตัวนี้ได้มา5เหรียญ49 นะคะ ป้ายเขาขายอยู่ 99 เหรียญ จอยตั้งขายอยู่ที่ 40 เหรียญ ตัวนี้ โอเค ต่อมา อันนี้จะใส่เองค่ะ เอาไว้ใส่แบบว่าช่วงหน้าซัมเมอร์ ช่วงนี้อากาศเริ่มดีแล้วค่ะ ใส่แขนสั้นได้ Vineyard Vines นั่นเอง ไซส์จอยพอดีเลย แล้วจอยชอบสี จอยว่าสีช่วงนี้แบบสีเขียวเนาะ สีเขียวเสื้อผ้าสีสดใส ใส่แล้วจะได้สวยๆ ช่วงซัมเมอร์ นี่ตัวนี้เขาคิดจอยตั้ง4เหรียญ99 ถ้าเป็นบางคนเขาก็จะคิดแค่เหรียญ99 นะคะ แต่ว่าโอเคเขาคิด4เหรียญ99 ก็ไม่เป็นไรนะคะ ซื้อมาใส่เองค่ะตัวนี้ แต่ถ้าใส่เบื่อก็เอาขายได้ ขายได้ในราคาอยู่ที่ 15 เหรียญ นะคะ ถ้าใครไปเจอแล้วอยากซื้อมาขายเนาะก็ได้ประมาณ 15 เหรียญนะคะ อันนี้คือตัวเด็ดและตัวสุดท้ายของจอย เป็นลายดอกให้ดูแบรนด์ นี่ค่ะ Kate Spade นี่ เป็นแบรนด์ดีได้มาในราคา 15 เหรียญ 99 นะคะ แต่จอยจะตั้งขายอยู่ที่ 50 เหรียญ นี่ค่ะนี่ ตัวเด็ดของจอยคราวนี้นั่นเอง โอเค อันนี้คือสินค้าทั้งหมดนะคะ ที่จอยแวะไปมาทั้งหมด 4 ร้าน ไปหาขุดคุ้ยมาได้นะคะ ก็ได้มาไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ สัปดาห์นี้แต่ก็ยังถือว่ายังดีหน่อยที่พยายามเลือกให้เป็นสินค้าป้าย เป็นสินค้างานใหม่นั่นเองนะคะ โอเค ก่อนจบคลิปนะคะ แม่ค้าขอขายชุด อันนี้คือชุดจากร้านในเว็บไซต์ของจอยนะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็ลองคลิกเข้าไปดูแล้วกันจอยมีทั้งไซส์ S M L อยู่ในอเมริกาส่งฟรีอยู่ต่างประเทศเสียเงินค่าส่งนะคะ เพราะว่าแพงค่ะ ค่าส่งแพงอ่ะชุดที่จอยใส่จะเป็นชุดเดรสประมาณนี้นะคะ ก็มีแอบโชว์ข้างหลัง ข้างหลังแบบว่าเป็นไขว้นะคะ ถ้าใครสนใจก็ลองกดคลิกเข้าไปดูแล้วกัน เดี๋ยวจอยใส่รายละเอียดไว้ให้ด้านล่างนะคะ ว่าถ้าสนใจอยากจะซื้อสินค้าที่เป็นเสื้อผ้าแบรนด์เนมมือหนึ่งมือสองก็คลิกเข้าไปในร้าน eBay Poshmark ถ้าสนใจเว็บไซต์ ก็คลิกเข้าไปที่ NCA Boutique นะคะ ยังไงวันนี้จอยไปก่อนแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ